อันนี้เป็นสวนนะคะ เป็นสวนต้นไม้ของคุณยายในบ้านนะคะ คุณยายเอาไว้ในบ้านนะคะ สวนต้นไม้นะคะ นี่เป็นสวนต้นไม้ที่คุณยายปลูกไว้ในบ้านนะคะ เป็นเรือนเพาะชำด้วยนะคะ เรือนเพาะชำแล้วก็เป็นศูนย์ เป็นที่ตั้งต้นไม้คุณยายปลูกไว้ก็ไม่มีที่ไว้ก็ต้องมาหาที่ไว้แบบนี้นะคะ อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบ้าน อันนี้เป็นเรือนเพาะชำนะคะ เรือนเพาะชำไปในตัว อันนี้ก็รอบบ้านละรอบที่ไว้นะคะ อันนี้ก็ใช้เนื้อที่ไว้ก็ประมาณ 40นะคะ 40 ตารางเมตรนะ เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วต้องหาที่ระบายอากาศแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาเที่ยวสวนของคุณยายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ